ไปพบกับพี่ชายของผมเลยครับพี่หมูมูซู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมูสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่หมูครับ
ะ พี่ชายหนูด้วย
พี่ชายทุกคนเลยฮะเพราะพี่หมูนี่เขาแบบคร่ำวอดอยู่ในวงการนะเขาเคยคุมร้องกิ่งด้วยนี่
เป็นพี่ใหญ่ ใช่เราเคยร่วมงานกันมาแต่ว่าตอนนี้พี่หมูเนี่ยมันอยู่เบื้องหน้าแล้ว
ทำไมยังโย่อยู่นะฮะเดี๋ยวก่อนกิ่งกับพี่หมูนี่เคยร่วมงานกันยังไงฮะ
ยังอยู่เลยเถอะ
ให้กิ่งพูด
ก็กิ่งในอัลบั้มเต็มของกิ่งนะคะในอัลบั้มเดี่ยวของกิ่งเนี่ยพี่หมูเนี่ยเป็นคนคุมร้องทุกเพลงในอัลบั้มเลย
ครับ
แปลว่าที่กิ่งออกมาร้องเพลงได้ไพเราะ
ดีไซน์การร้องต่างๆนานา
เพราะพิงอย่างนี้เนี่ยมาจากพี่หมูเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
โดยเฉพาะในนี่มากกว่าในเวอร์ชันสตูดิโอครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเขามีทุนอยู่แล้ว
เวอร์ชันสตูดิโอ
มีทุนมาอยู่แล้ว
นี่ผมอยากฟังเนี่ยกิ่งกับพี่หมูเนี่ยแจมกันสักเพลงได้ปะ
เอาไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ก็ได้ ได้เลย
กิ่งร้องกิ่งเล่นแล้วเดี๋ยวพี่ร้อง
เอาปะโจพี่หมูเล่นดีกว่านะคะ
เพลงที่
เพลงแรก เลยที่เราแบบว่า
รู้จักกัน
รู้จักกันนะคะก็คือเพลงฉันว่างงานหรือเธอเหงา
โทษที คีย์นี้มา test ก่อน
C
โอเค เอาสไตล์ของเราเอง
ตื่นแต่เช้าก็โทรมาจนเธอเป็นเหมือนนาฬิกาที่คอยปลุก พอตกไปสองก็โทรมาดูหนังเรื่องไหนก็ยังมาเล่าให้ฟัง แต่ฉันก็รับสายฉันก็คุยไปชั่วโมงกว่า ก็ไม่รู้ที่คุยนานมันเป็นเพราะฉันนั้นว่างงานหรือจะเหงา ประมาณนี้ ขอบคุณนะ
พี่หมูมูซูและกิ่งเหมือนแพร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับวันนี้ก็คือเป็นบทบาทหนึ่งที่เคยร่วมงานกันมา
แต่ว่า ใช
ใช่เคยคุม่ร้องกิ่งนั่นเอง
ครับเอาล่ะแต่วันนี้เราไม่ได้มาสัมภาษณ์กิ่งนะเราสัมภาษณ์พี่หมูพูดคุยถึงเรื่องของพี่หมูกันดีกว่า ช่วงนี้พี่หมูเป็นไงบ้างครับ
แค่เหมือนแบบว่าได้มาเจอกัน
ก็เป็นหวัดนิดหน่อย
เหรอครับพักผ่อนน้อย
งานเยอะใช่ไหมล่ะ รู้นะ
ล้อเล่น ก็คือว่า
ครับ
ช่วงนี้ก็คือ
เดี๋ยวฟุดฟัดตลอดเวลาใจเย็นนะคะ
ฮะ
เป็น
พี่
ใจเย็นครับพี่ห้องมันเย็น
หวัด
มะนาว
ก็เธอมาคอยปลุกตื่นแต่เช้าก็โทรมา
หน้ากิ่งไปปลุกพี่เขาพี่เขาไม่ได้นอน
ไม่ใช่
นอกเรื่องเยอะละ
เราคุยเรื่องเพลงเหรอ
อ่ะ
โอเค
พูดถึงกระแสเพลงที่ผ่านมาของพี่หมูกันดีกว่า
เป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็เป็นที่ปลื้มอยู่เสมอมาสำหรับ2เพลงที่ผ่านไปนะครับก็ตอนนี้มีเพลงใหม่มาให้ฟัง
ครับ ครับ
เราไล่ไปทีละเพลงเลยดีกว่าซิงเกิลแรก
ครับ
ซิงเกิลแรกสำหรับซีซั่นนี้
ครับ
ว่าได้
คนถูกทิ้งนะคะ
เริ่มกับความช้ำแบบถูกทิ้งอ่ะแบบคนถูกทิ้งแล้วก็ ต่อด้วยจมอยู่ในห้องเดิมถูกทิ้งแล้วก็เลยอยู่ใน position เดิมๆจอมจมอยู่ในห้องเดิมนะครับ
ครับ ให้พี่หมูโชว์นิดนึงดีกว่านะครับไหนๆก็มาคนถูกทิ้งก่อนเลยพี่
สด
คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ จะมีทางไหนให้ฉันหลีกหนี ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา คนที่แพ้ก็ต้องแบบนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำช้ำใจ ต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายเพราะรักเธอ
โอ้โห คนถูกทิ้งเพลงนี้นี่แบบ
ปรับปลื้ม
โคตระความดังนะพี่
จริงไหมฮะ
จริงๆผมเวลาไปที่ไหนตอนไหนเนี่ยในยามวิกาลเนี่ยผมได้ยินทุกร้านนะพี่
ยามวิกาล
ไม่ต้องวิการก็ได้
ยามวิกาลแต่จริงๆตามหน้าปัดวิทยุนี่เราก็ได้ยินเพลงนี้ทุกวันนะพี่
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับที่เพลงนี้แบบเข้าไปอยู่ในใจคนฟัง
ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็
ครับ
อยากให้รอฟังเพลงต่อไปเรื่อยๆแบบเนี้ยแบบที่
ครับ
มันเป็นมาแบบ
อือหือ
ที่ทุกคนชอบนะฮะ
ฮะ
แต่ว่าหญิงรู้สึกว่า พี่หมูจะช้ำรักตลอดนะคะ คือไม่เคยส
ก็
<laughs> ทุกเพลงนะ
มหวังเลยเหรอหรือไง
ไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วหลายๆคนถามแบบเนี้ยนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นเจ้าพ่ออยากจะเป็นเจ้าพ่อเพลงอกหักก็แบบไม่ใช่นะครับบังเอิญโอกาสที่ผมจะได้ออกเพลงเนี่ยไม่ได้เยอะมากนัก
อืม
ครับ
แต่แต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ยผมก็เลยเลือกเพลงที่เด่นๆและเพลงที่เด่นๆที่ผมคิดว่าอยากนำเสนอบังเอิญมันเป็นเนื้อหาเพลงเศร้าทั้งนั้นเลย
อืม
เป็นเนื้อหาเพลงแบบอกหักรักคุด
อืม ครับ อย่างอีกเพลงหนึ่ง
มันเข้าถึงอารมณ์คน
In My Room ให้พี่หมูโชว์ให้ฟังด้วยดีกว่า
อีกเพลงหนึ่ง
ตะกี้จะจบแบบว่าเผื่อ in my room
เอาตอนนี้เลยฮะ
มันยังลืมไม่ได้ก็บอกเธอเลยไม่เคยรับได้จะผ่านเวลาไปนานเท่าไรยังจำภาพเธอ เธอยังจำได้ไหมที่เคยบอกฉันจะไม่ทิ้งกันไม่จากไปท้ายฉันต้องเดียวดายอยู่ใน ห้องเดิม
โอ้โห
เป๊ะปะล่ะ
รู้สึกถึงอานุภาพพลังงานบางอย่างอยู่ข้างๆผมตอนนี้
ตอน
ผีหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่พี่หมูคือตอนพี่หมูพูดคุยกับเรา
ครับ
ดูเหมือนพี่หมูก็แบบป่วยๆอยู่อะ แต่คือพอร้องเพลงเอา ก็หายป่วยแล้วนี่
กลายเป็นเสียงเหมือนในซีดียังไงอย่างนั้น
จริงๆเราเล่นกีตาร์เป๊ะมากเล่นกีตาร์เก่งมากจริง
มันจะหล่อเฉพาะตอนแสดงอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ครับผมสงสัยมานานแล้วทำไมนักกีตาร์เก่งๆเนี่ยกีตาร์จะต้องเป็นรอยหมดทุกคนนะครับพี่
อันนี้
ๆใช้มาตั้งแต่รุ่นไหนคะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> รอทุกคนโหลดเพลงเยอะๆนะฮะแล้วก็
อ๋อ นะครับช่วยพี่หมูด้วย
ดอกจัน 1231999
นะ
ดูสิพี่หมูเขาลำบากนะ
เห็นใจหน่อยนะกีตาร์นี่ก็ไปเลยเนี่ยผุพัง
จะได้ ตัวใหม่
ไม่เกี่ยวนี่มันเกี่ยวกับแบบพี่ใช้กีตาร์ตัวนี้มาเยอะอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับก็จริงๆตรงเนี้ยหลายๆคนถามว่าทำไมถึงใช้สกอตเทปนะฮะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรผมพยายามจะไปเคลือบแต่ว่ารู้สึกว่ามันยากเกินไปฮะผมก็เลย
แต่เสียงก็ยังดียังเพราะอยู่
อยากใช้อะไร protect มันไว้อะเพราะไม่งั้นจะผุไปเรื่อยๆนะฮะจริงๆตัวนี้ผมอยากเก็บไว้แล้ว
ครับ ฮะ
อยากเก็บไว้แล้วก็ใช้ในคราวจำเป็นที่เป็นโอกาสที่เหมาะสมจริงๆที่มีค่าจริงๆอย่างเช่น
ครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ
รายการนี้
เน่
ขอบพระคุณครับพี่
ยังไงล่ะ
เอาละครับวันนี้พี่หมูมาแน่นอนนะครับมีเพลงใหม่นะฮะเรามา พูดคุยถึงเรื่องเพลงนี้กันดีกว่าเพ
ครับผม
ค่ะ
ลงชื่ออะไรครับ
เพลงชื่อรักแท้ไม่มีจริงครับ
ทำไมอ่ะพี่
คอนเซปต์ที่มาที่ไป
ก็ เอาง่ายๆเลยนะเหมือนแบบ ถ้าเปรียบเป็นเรื่องราวเป็นหนังเนี่ย
ครับ
ผู้ชายคนนี้มีความรักดีๆแล้วก็เดินทางมาจนถึงวันอกหักถูกทิ้ง
ฮะ ฮะ
ให้อยู่ในห้องเดิมๆอยู่ใน in my room อยู่ใน position เดิมๆแบบ จอมจมกับความเศร้าไประยะเวลาหนึ่งจนเขาเชื่อว่ารักแท้ไม่มีจริง
โอ้โห
โอ้โห
โอเค
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่ครับ
เจ็บมาเยอะอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ตัวละคร
อ๋อเป็นตัวละคร
อืม
รักแท้ไม่มีจริงนะฮะนี่เขาบอกว่าเพลงนี้มีสโลแกนด้วยครับพี่สโลแกนคืออะไรครับของเพลงนี้
เรามีสโลแกนด้วยเหรอ
เนี่ยเขาบอกว่ามีสโลแกน อ๋อสโลแกนอยู่ในนี้เหรออยู่ที่ผมเหรอ
คือเป็นคำแนะนำในการฟังเหรอ
อ๋อคำแนะนำในการฟัง ก็ต้องอ่านนะมันเยอะฮะมันเยอะ
ครับอ่ะเขาบอกว่าคำแนะนำในการฟังเพลงของพี่หมูนะฮะปิดประตูให้มิดชิดอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียว ทำอะไรพี่
เปล่า
เปล่า
<laughs> เอาของที่เคยมีความหมายเช่นดอกไม้ตุ๊กตารูปถ่ายที่แฟนเก่าเคยให้มาวางรวมกัน
อืม
อืม
เตรียมผ้าเช็ดหน้าหรือทิชชู่ให้เพียงพอ
อืม
เปิดเพลงของมูซูฟังตามลำดับต่อไปนี้ 1. ไม่เคย
อ่า
2. เข้ากันไม่ได้ 3. คนถูกทิ้ง 4. In my room 5. รักแท้ไม่มีจริงโอ้โห จะตายไหมเนี่ย
ฟังเสร็จกระโดดเลยไม่ใช่
ฟังเสร็จเก็บของที่เคยมีความหมายเหล่านั้นใส่กล่องแล้วเอาไปทิ้งสุดท้ายเช็ดน้ำตาและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าต่อไป
อ๋อก็คือสอนให้แบบว่า
finale เยี่ยงนั้นเลย
ครับ
ประมาณว่าทำใจได้แล้ว
ฮะ
อืม
รู้จัก ความรักมาแล้วสมหวังมาแล้วก็รู้จักความเจ็บ
ครับ
อ่า
คือเจ็บแบบรู้จักอะเจ็บแบบรู้แล้วก็ จบแบบ finale อย่างที่เขาบอก
คือเรียนรู้กับความทุกข์ของตัวเองและผ่านพ้นมันไปให้ได้
อืม
ใช่
เออ
โดยจะมีพี่หมูเป็นกำลังใจให้
สำหรับคนจะฟังเพลงนี้นี่ก็ต้องมีหลักการมีวิธีการกันมากมายแล้ววิธีการทำเพลงนี้นะคะเล่าถึงวิธีการทำงานหน่อย
ก็ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับทุกเพลงที่ทำมา เพียงแต่ว่า part ของดนตรีเนี่ยผมตะกี้เนื้อหาเล่าไปแล้วว่าเป็นมายังไงสำหรับดนตรีเนี่ยผม
ครับ
ตั้งใจทำเลียนแบบเพลงตัวเองตั้งใจทำเลียนแบบเพลงเข้ากันไม่ได้
อืม
จริงๆไม่ได้หมายถึงว่า arrangement ทั้งหมดนะ
ครับ
หมายถึงเค้าโครง เค้าโครงดนตรีพวกรูปแบบเขาเรียกอะไรอะ
อือหือ
เรื่องราวการเล่าเรื่องเนี่ยแหละ
ลีลาจังหวะลีลาและจังหวะของดนตรี
อือหือ
ลีลาและจังหวะของดนตรีท่วงทำนองอะไรประมาณเนี้ยผมอยากลองทำแบบเพลงแบบเข้ากันไม่ได้อีกสักเพลงหนึ่งซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนแน่ๆล่ะแต่ว่าดูซิว่าเพลงแบบเนี้ยถ้าทำขึ้นมาอีกมันจะดีได้เท่าเก่าไหมโดยที่แตกแขนงไปทางอื่นคือไม่ได้ถึงกับลอกของเก่าไม่ใช่
ครับ คือเหมือนเป็นเข้ากันไม่ได้ part 2 อย่างเงี้ยเหรอฮะ
เป็นไอเดียว่าอยากทำเพลงแบบเนี้ย
ฮะ
อีกสักเพลงหนึ่งมันจะออกมาเป็นยังไง
อือหือ อืม
อันนี้โจทย์มันก็ยากขึ้นตรงที่ว่า
อืม ครับ
มันห้ามซ้ำอ่ะถ้ามีอะไรที่ไปสะกิดซ้ำนิดนึงมันก็ เฮ้ยเหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืมืแล้วอย่างนี้พี่หมูไปหาแรงบันดาลใจมายังไงเพื่อที่จะแต่งเพลงเศร้าให้ไม่ซ้ำกับเพลงเดิมเงี้ย
ม
ก็ จำไม่ได้แล้วนะเพลงนี้ตอนที่แต่งเริ่มแต่งมันนานมาแล้วแต่อยู่ดีๆคำว่ารักแท้ไม่มีจริงมันก็ผุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ครับ
คิดว่ามันน่าจะเหมาะนะครับมันน่าจะเป็นบทสรุปคือทั้งดนตรีทั้งอะไรเนี่ยจากจุดเริ่มต้นเข้ากันไม่ได้มาที่ทุกคนรู้จักนะฮะ
ฮะ
ตอนนี้ความเจ็บทั้งหมดนะความเศร้าทั้งหมด จะจบตรงในซีซั่นเนี้ยที่เพลงนี้
อือหือ
อ
คือมันก็ดืนตรีก็
ม
ถูกเริ่มต้นมาแบบนั้นแล้วแล้วก็จะมาจบตรงนี้
ครับ
อืม
แล้วเพลงนี้ก็เป็นบทสรุปได้ของทุกเพลงเช่นพูดว่าคนถูกทิ้ง หรือว่า in my room อยู่ในห้องเดิมแล้วเนี่ยสุดท้ายคนนี้ก็คิดว่ารักแท้ไม่มีจริงแล้วในภาคนี้
อ่า
ก็จบภาคนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันใหม่ดูที่จะ hurt อีกไหม
ก็จะ จบเรื่องของความ hurt ไว้ที่เพลงนี้เลย
ใช่ใช่
เรียกว่าเพลงนี้เป็นบทสรุปปัจฉิมบท
จาก 5
โอ้โห
ของ
บทเพลงที่ผ่านมา
นี่หนังอะไรหรือเปล่า
เพลงนี้
สุดยอดอ่ะ
<laughs> นะครับอ่ะแล้ว MV แล้วพี่ MV นี่เราจะได้ชมได้ฟังกันเมื่อไหร่อะฮะ
ก็เดี๋ยวรอทุกคน
ครับ
ที่แยกย้ายกันไปคิดมารวมตัวกัน
ฮะ
อืม
ก็จะมาแชร์กันว่าตอนนี้มีไอเดียอะไรใหม่ๆที่ จะมาให้ MV เพลงนี้ดูสดดูแปลก
ครับ
ในช่วงนี้ แล้วก็ดูดีด้วย
อืม
ดูดีด้วย
ครับยังต้องประชุมกันอีกนะครับเริ่มแล้วครับเริ่มคิดอยู่ในขั้นตอนการเริ่มคิด
ดูหลัง ครับ เอาละครับก็วันนี้นะฮะพี่หมูมาทั้งทีนี่คงจะต้องให้โชว์สดๆเพลงนี้
ได้
ใช่
นะครับ
แจมกันไหมแจมกันไหม
แจมกันไหมอยากแจมนะ
ไม่ขอฟังเพลงใหม่แบบเต็มๆเลยอ่ะเอออย่างนี้
ขอฟังเพลงใหม่เต็มๆดีกว่า นะครับยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าครับเดี๋ยวให้พี่หมูเตรียม sound แป๊บหนึ่งนะครับน้องๆครับไปทำตามกรรมวิธีที่พี่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นะฮะ
นะ
เริ่มต้นแต่ปิดประตูห้องให้มิดชิดนะครับเอาของที่เคยมีความหมายมาวางรวมกันนะฮะ
มารวมกัน
แล้วก็เตรียมผ้าเช็ดหน้าทิชชู่นะครับรวมถึงไปฟังเพลงก่อนหน้านี้ครับไม่เคยเข้ากันไม่ได้คนถูกทิ้ง in my room ให้เสร็จภายในโฆษณานี้นะแล้วเดี๋ยวเบรกหน้ามาฟังเพลงนี้เต็มๆ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ทันไหม
นะครับพร้อมไหมครับพร้อมนะ
สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบได้คบได้พบก็เพื่อลาจากต่อให้ทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องเจ็บ และแล้วก็ตื่นขึ้นมาพบความจริงว่าที่เราเคยเชื่อทุกสิ่งรักจริงมันเป็นแค่เพียงในฝัน เธอเคยทำให้คนอย่างฉันมั่นใจ ไม่ว่าร้อนหนาวสักเท่าไรหนักแค่ไหนแต่ฉันจะยังมีเธอ ความจริงใจที่มีก็คงไม่อาจจะหยุดฝันไกล เมื่อใครคนนั้นเข้ามาสัญญาก็หมดความหมาย สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบได้คบได้พบก็เพื่อลาจากต่อให้ทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องเจ็บ เก็บรักที่เหลือไว้ให้ตัวเองจะเหงาเคว้งคว้างก็ต้องทนอยู่ให้ใจมันเรียนรู้ว่ารักแท้ไม่มีจริง และแล้วก็ตื่นขึ้นมาพบความจริงว่าที่เราเคยเชื่อทุกสิ่งมันเป็นแค่ฝันลวงกับภาพเดิมๆ แต่ความจริงใจที่มีก็คงไม่อาจจะหยุดฝันไกล เมื่อใครคนนั้นเข้ามาสัญญาก็หมดความหมาย สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบได้คบได้พบก็เพื่อลาจากต่อให้ทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องเจ็บ เก็บรักที่เหลือไว้ให้ตัวเองจะเหงาเคว้งคว้างก็ต้องทนอยู่ให้ใจมันเรียนรู้ว่ารักแท้ไม่มีจริง สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบได้คบได้พบก็เพื่อลาจากต่อให้ทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องเจ็บ เก็บรักที่เหลือไว้ให้ตัวเองจะเหงาเคว้งคว้างก็ต้องทนอยู่ให้ใจมันเรียนรู้ว่ารักแท้ไม่มีจริง
โอ้โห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 เก็บไมค์ก่อนครับ
ครับ
โอ้โห
ไพเราะอ่ะ
สุดยอดเลย
ไพเราะพอพี่
คือจริงๆมันเหมือนจะเป็นความเจ็บนะแต่มันเป็นการเจ็บแบบเราเข้าใจแล้วเราเรียนรู้ที่จะอยู่ต่อไปให้ได้
ครับ
ใช่ไหมครับพี่
ส่วนใหญ่เพลงพี่ประมาณนั้น
ครับเรายืนค้ำหัวผู้ใหญ่ว่ะกิ่งนั่งก่อน
ขอโทษค่ะพี่หมู
นะครับโอ้โห
พี่หมูอิงขอโทษค่ะ
ยืนด้วยกันไหม
ยืนด้วยกันดีกว่า
ครับขนาดเล่นผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่นนะฮะตะกี้ก็ยังมีฟืดบ้างแต่ว่าก็เอาธรรมชาติเขาว่าครับ
ครับ
มันคือ feeling
สำหรับ
มันคือ feeling
feeling
มันคือ feeling นั่นเอง
นะฮะว่าแต่จะดาวน์โหลดเพลงนี้ได้อย่างไรบ้างครับพี่ครับ
ก็ดอกจัน123 1999เหมือนเดิมนะครับผมกดโทรออกด้วยนะครับ
ครับโทรออกด้วยนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวผมไปหัดเล่นเพลงนี้ให้พร้อมๆกับทุกคนแล้วเดี๋ยวมาแจมกัน
นี่ที่เรารู้นะครับพี่หมูเนี่ยทำมาทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังมีเบื้องไหนที่อยากทำอีกไหมพี่
เบื้องลึกเบื้องลึก
เบื้องลึก
ฮะ
เบื้องลึกลึกแค่ไหนพี่
ลึกของหัวใจ
ลึกของหัวใจ
เออ
พี่หมูไว้พี่หมู
เดี๋ยวกิ่งจะรอฟังเพลงแบบว่าที่มันไม่เศร้าอ่ะจากพี่หมู
ครับ นะ
ใช่ใช่
ดูบ้างอันนี้ขอให้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่เมื่อกี้
รำเลยไหมรำ
เป็นปัจฉิมบทของความเศร้าของพี่
พี่บอกอ่ะ
ใช่
หมู
<laughs> ใช่
จบลงที่เพลงนี้แล้วเพลงหน้าขอแบบ
จะมีไหมคะพี่หมูคิดว่าจะมีไหม
แบบไม่ใช่หนังอีโรติก
ไม่ใช่หนัง erotic พี่
ไม่ใช่คนละเรื่องกัน
จะมีเพลงที่แบบเป็นเพลงรักอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เป็นหนัง exotic
มีครับก็แหมอยากจะบอกเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ
อย่าพึ่ง
ครับอ่ะจะติดตามข่าวสารพี่หมูนี่เราไปได้ที่ไหนบ้างฮะ
ก็มีหลายทางนะครับถ้าง่ายๆเลย Facebook มี2ทางนะครับใครที่มี Facebook ของตัวเองอยู่แล้ว search ชื่อ MU เว้นวรรค MUZU ออกกล้องนี้
ครับ
รายการทอล์กโชว์หรือเปล่า
ใช่พี่กล้องนี้กล้องนี้
โอเค
ครับ
MU เว้นวรรค MUZU นะครับแล้วก็อีกชื่อหนึ่งนะครับสำหรับค่าย White Music ก็ whitemusic.com
ก็เข้าไปติดตามข่าวสารกันได้เรื่องราวต่างๆมากมายอย่างนี้นะคะ
ครับแล้วก็ Instagram ด้วยเพิ่งมีของเขาเนี่ย
Instagram อะไรบอกเขาเร็ว
เพิ่งมี mu_muzu นะครับ
หมูมูโซ
ครับ
ครับผม
นี้ไป follow กันได้
ย้ำดาวน์โหลดอีกสักหนึ่งครั้งดอกจัน123
1999ครับผมอ้าวเปลี่ยนกล้องแล้ว
ครับวันนี้ขอบคุณพี่หมูมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
สุด
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ยอดครับ
ค่ะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี